สวัสดีครับสำหรับใครที่หลงเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมอยากให้เราสร้าง
อย่าลืมกดไลค์ดิ ต้องกดไลค์น้ำนะ
มาปีบ่ ปุ๋ย
โอ้
มันตัวอย่าง เออเบิ่งเอาโลดครับผม สัมฝ่ามือเลยนะเนี่ยพูดดี เฮ้ยนี่นี่แม่นบอนะ นี่นี่เออ นี่ครับ นี่สสสวัสดีครับ เมื่อนี้เฮ็ดหยังเนี่ยประเทศเนี่ยนะ
วันนี้ เข้ามา ต่างถิ่นครับมือนี้ของแห้งมาเลยครับ
เดินทางมาถึงภูเรือนะครับวันนี้
ออกนอกพื้นที่ครับผม มาใส่เบ็ดเย็นผม
อุ้ย
เกียดเกียด
เขียดโอ้ย
เป็นมาถึงนี่บ่
มันจะมีอะไรให้ใส่ไหมเนี่ย
ดูครับผม
เดินทางมาถึงภูเรือเพื่อ ใส่เบ็ดครับผม
ปลาขึ้น
เฮ้ยหอยเชอรี่
บอกอยู่บนเดมีดนะ
ว่าอยู่ สีเก่า
นั่นเดี๋ยว เราจะใส่ตรงนี้เป็นหลังแรกครับผม เมื่อกี้เห็นมันขึ้นมาเยอะหนาอยู่ผม
อืมมองนี่นะครับผม
แมน มันขึ้นมาสีหนาไหมเห็นไหม
อายุฮู
เราจะไม่หารู เพราะว่าไม่รู้ว่ารูมันอยู่ไหน เป้าหมายเราคือปลาไหลครับผม เดี๋ยวเราใช้เป็นเนื้อ
กัดเอากัดเอา
เป็นตอนพอดี ไม่ได้ซอยมาน้ำ ปลาไหลครับก่อยังไงก็ได้ครับเนื้อ
เกือบบูดกระซอด
เอาหาเบิ้งบัตร ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวลงไปเลย ถ้าใส่ปลาจะใส่แบบนึงครับแต่ถ้าใส่เป็นปลาไหลก็ตามยถากรรมใส่ไปหมดเป็นยัง
ตามสูตรครับผม
เนียน บุปูก็ปลาไหลครับไม่ใช่กินนะ
นี่บลากเบ็ดหนีใช่ปะ
บุปลาไหล น้ำคุณครับ ข้อมันเด็กไปต้นนี่
แม่นใส่ขี้เก่าเพิ่นบ่เนี่ย
ที่เก้าก็ได้แล้ว
ไปใส่อีกหลังหนึ่ง อันแง่ที่ใส่นี่เป็นแง่หยังก่อนล่ะว่า
เนื้อครับผม เนื้อสินี่แหละ มวนปูก็เอียนกินครับ สภาพนี้ ถ้ามาจาก
จักน้าเขาผู้ใดเนาะครับผม
โอ้โหครับคนขับมาหมวกก็มาผวหมวกน้ำเพิ่นนะ
เอาวางได้บ่นี่
นี่คือเปลี่ยนแผนครับ
เปลี่ยนแผนไปใส่ป่า
หูปลาไหลหายากครับบ่เคยหานะมันบ่เป็นทินเจ้าของแหม มันบ่คือกันนี่จังได
ปลาไหลแต่ละบ้านฮู้บ่คือกันบ่
เราก็ต้องเปลี่ยนแผนครับปรับเตาตามสภาพ แต่ว่าเงียนี่มันเอาเงียสลับปลาไหลมาได้เดิน
กินได้คือกัน
เงียปลาไหลกับปลามันกินบ่เนี่ย ลองดู เพื่อหมานครับผม
เพื่อได้
อาจจะหมานก็ได้ เจ้าชินเพิ่นประมาณเขาก็สีหมานอยู่ว่าต่างถิ่นไง
มาเอาให้เพิ่นงึดซื่อๆนี่ อ่าแล้วเราก็ย่างข้ามฝั่งข้ามฟากมาเนาะครับผม มาใส่เบ็ดป่า
ใส่เป็นเบ็ดปลาละบัดนี้เบ็ดเย็นบ่ใส่ละ
นี่ หมองนี้ใส่เอียนมาสั่นครับ หมองนี้ใส่ป่า
แต่มีปลาทาง ต้องต้องจับเบิ่ง
แบบนี้มันต้อง ลองของสักหน่อยแล้ว นี่ดิ
อะไร
ตุ้มตำมาหนึ่ง
กบบ่
กบเขียดอึงจากอย่างบุ ครับผมในระหว่างที่กำลังใส่อยู่นะครับผมอันนี้บทท่านได้ยามเดี๋ยวด้วยนี่
จมไปหมด
หือ
พูดพูดยุ่ย
ของแท้ครับผม
โอเคครับต้องแท้
ตัวสำนิ้วโป้
ตัวตัวใหญ่ตัวปลา
โอ้ขนาดหัวกำลังใส่ได้เนี่ยบทท่านได้ยามเทียได้นี่ ฝีมือบ่เบิงโลด
ตัวยังวะ อ๋อดึงยังเด้อ
เออเงาขาดลาด
โอ้โหตัวยังครับผม
เป็นตะลุดบ่ล่ะ
อ๋อดึงยังวะ
บู๊ยเบิ่งไผ่หลวด
อ๋อ ดึงยังแท้อู้ อ๋อ ดึงยังบู
มันตัวอหย่าง
จัก อู้ ไปน้ำแล้ว
โอ้ลุ่นซอยกันนะผมกดไลค์กดแชร์ ลุ่นซอยกัน
โอ้ยังวะ
นี่หลากคนลงน้ำแล้ว
มีลงหาน้ำมันเลยเนี่ย โอ้เอียงวะ
ของจริงครับ
โอ้ขาด
อู้
โอ้เย็นตัวบุกท้องแขนเลย
ไปซ่อม
โอ้เรียบร้อย เบ็ดเบ็ดอ่าเลยวะ อ๋อตัวบุกเย็นเลย
ถ่ายสภาพเบ็ด ใส่อีกบ่อู้มันบ่กล้ามาแล้วล่ะ
โอ้โหกลับมาเบ็ดงอเลยผม โอ้ อัพหนึ่งยังจับไป้ท้องแขนเด้อ
โอ น่าเสียดายครับผม ใส่ไปของเก่าแล้วคาเทียมันเอิ้นหมูมากิน
ใช้แม่ฟังอยู่แล้วนะ
จะไปครับอู้ของไง ปุ๊ดดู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  อะไรนี่
ไปแล้วโอ้ยังอยู่
เอา
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้ดินแห้งซื้อ
ซ่อนครับ
ไปอ่ะแนวใส่อ่ะ
จับโอ้โหโอ้ย อยู่ซะละ
อย่าเพิ่งหลุดอีกนะ
นี่ผม
โอ้กระตัวใหญ่อยู่
การรู้ครับนี่ เด็กชอนครับผม
โอ้ย
เก็บรุด เป็นได
แนวใส่อยู่ไหนเอา
หูเหงื่อเนี่ย
ใส่ลุงส่ง
เนี่ย
อันไทยไทยบ้านนี่เพิ่นบ่ค่อยอัน ใส่เลยครับ เราก็เลยมาจัดการให้เพิ่นครับผม
เนี่ย
เออเอาตกหลุม
แก้ไขกัน ขึ้นสูง เอาที่ทางไหนไปแล้วผม นี่เลยครับ
เดี๋ยว บ่ได้กระคุกระถังมาเนาะ
เนี่ย
ใส่ถุงนี้ไว้ก่อนบ่
โอ้เกือบหลุด อีกน้อยเดียว
บรรยากาศดีแบบนี้ โอ้
ตกหลุม
กำลังว่าบรรยากาศดีไหม อ๋อใส่ไปได้แน่จำได้ป่ะบ่เนี่ย
เดี๋ยว
ซอยนี่มีป่ะเนี่ย
ไปเบิ่งต้นต้นน้ำมันก่อน
อันนี้ก็ใส่ไปแค่สิบนาทีนึงเด้นะครับผม <laughs> ได้ย่างกลับมายามแล้ว มันหลายโพดครับผมบ้านเพิ่นบ่หากิน เพิ่นขึ้นไปเรื่องภูหุ่นเบิดอ่ะ
พูดแต่ร้องเลย ยังเกิดคุยแล้ว
จัก มันมีหม่องใดเป็นคือเรืออยู่บ่ แม่นแนมเบิ่งภูหน่วยใดก็เป็นเรือเบิดบ่
หนีเมียหล่อนครับ
ฮะ
เมียเบิด
โอ้มันอมเหรียญซื่อบ่
เมียยังบ่
มันอมปูดครับตรงนี้
ใส่แม่งไปเลย เฮ้ย มันกล้าเบิดได้แสดงวะ มึงรู้ไม่สิกล้าเบิดบ่เนี่ย
เดือนต่อ เพราะว่าบ่รู้ว่า ใส่ไว้หม่องใดแน่นะครับผม จะย่างเลาะเบิด
คือยังออกอยู่หรือเปล่า
เรียบร้อยดี นี่ เอาหลังนั้นไปปักก่อน ตรวจสอบผลงานหลังนี้
มันไปดูดิ ผมเป็นจังได
ผม มันลุ้นครับผมหวาย นี่ตัวใหญ่สำใด
ไปแล้วบ่
ไปแล้ว
อุ้ยยังอยู่ยังอยู่
มาพี่บ่
อืม หนึ่งบ่แห้งกันเลยนี่
ปุ๋ย
นี่ผม โอ้ สเตระบาด
มันปวดจังใดอ่ะ
อีกแล้ว
อุ้ย
อู้เลิกเลยนี่เป็นซะนี่
เลิกแล้ว มันอื่นไปเพราะแห้งเหรอ ปวดไงครับ
ไม่รู้ครับผม ยังใส่กูมีสู โอ้เสียบกระของ เดือดดาบเลย กินลึกครับกินลึก
อัน
มึงมึงนี่เขาไม่ได้ใส่มันบ่
บัว นั่นมีแต่นั่น
เกาะแม่งยัง
เพิ่นใส่นกไว้เนาะครับผม
ถึกด่างก็เจ้าครับ
<laughs> นกบ่ถือแต่ว่าคนถือ ไป ไป
ไปถึงพื้นที่ครับผม
ถึงที่หมายครับ สำรวจสำรวจ มาท่องเที่ยวคักๆตัวนี้ มาเลาะภูครับผม
เขาให้ ยังมันเขาให้เด้อ หาอย่างนี้
ไหนอธิบายให้ฟังซิ ที่นี่คืออะไร
เขาให้หาเป็นไงต้องบ่มี
เขาให้ครับผม ในยุคนี้
ไม่นี่บ่มีครับนี่ครับ
ข้าวไร่
เขาไล่เขาไล่ ต้องเขาให้โอ้
ข้าวไร่ตามที่เขาเขียว
ไปวางใดกับสถานที่นี้
ที่ใหม่ครับ ไม่ใช่เจ้าจิมเช็คอินได้บอก โอ้หมดสมห้าขวบ
ใด
โอ้ หมดสม สภาพ
ผลสรุปมองนี่นะครับผม ใส่ไว้อันข้ามคืนบ่หมานครับผม ผ่านไปประมาณหนึ่งคืนแล้วด้วยนี่
วันนี้ หนึ่งคืน
เออ
หนึ่งนาทีนะ
กันหนึ่งนาทีสีเสียอยู่
ที่การถามนะ
อืม
มึงที่มืดวะ
อย่าง
เห็ด
เห็ด
เห็ดปวกวะนะ
เอา ระหว่างทางเจอเห็ดครับ
โอ้ยเดี๋ยวพอพอไปพอพอไปเร็วไม่ต้องบอกแล้วไปเร็ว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  มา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 เอา ดีดีก็มาจดนะเอาเลยนะ
เห็ดละโงกขาวครับกระโดดกระโดดเหลือง
เอาไปไปจัดการ
ไป
ระหว่างทางครับผม
มาใส่เอามา
โอ้มีแนวใส่
โอ้ หยอดขาดละ ละโงกยังออกย้ำนี่เนาะ
บ่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดเด้
โอ้ได้เห็นละโงกครับผม ได้การได้การ
ขนาดมาหาปลาไหลซื่อๆเด้นี่
อย่างนี้ไว้เหรอ เอาเป็นจุดห้างได้เลย
ถึงถังเลย
เสียเบิ่งท้ายมีใครบ่
โอ้มีบ่ได้มา
นี่อยู่ที่เอ่อภูเรือว่าซาน
ภูเรือผม เห็นแล้วโงกออกครับ
Let's go let's go
รถข้าวเลยรถใหญ่รถแค่ครบเลยมาเถอะ
ดอกคูณกันนะ
รถหนึ่งออกมาที่ฟังดูสวยเลย
โอ้ย
สวยเลย รถใหญ่เลยออกไปไปเลย
จัดการครับ ละโงกยักษ์อะ ละโงกขาวยักษ์
เออเบิ่งเอาโลดครับผม
โอ้ดอกฝ่ามือเลยเว้ย
สัมฝ่ามือเลยนะเนี่ยบูดี
เดี๋ยวขอแตกบัตรกัน
เอาไม่เขี้ยวซะ
นี่ โอ้ยมีลายกว่าสามดอกครับ มีลายกว่าหนึ่งดอก แต่บาทแล้ว โอ้ยขิงคือ
ไว้ตัวรักกินนะ
บุกล้าจับ
อย่าไปซูนคิงมัน จำศีลอยู่ตัวนะ
จำซีนเต้นของเฮ็ดเนี่ยนะ สุดยอดขนาดว่า
กินแล้วนอนเลยดิ
โอ้นี่นะ
โอ้ยดอกเป็ดครับผม
โอ้ ดอกบอกไงครับผม
ใส่ไปนี่บมุนเอเลี่ยซะบอกว่า
โอ้จับ เดี๋ยว
เบา
โอ้สุดยอด
ตอร์ปิโด
เห็นลูกของยักษ์ครับผม ดอกเดียวอิ่มได้เลย <laughs> รุ่นนี้ ใส่ลงไป
มันย้ำกินก็อยากกินแต่ดอกน้อยๆ
ไป
เชียร์เบิ่งอีกบ่ หรือว่าเบิดแล้วก็ อุ้ยแม่นบ่นะ
เดี๋ยว
นี่นี่เออ นี่ครับ
ยังมีอีกยังมีอีก
นี่
ยังมีครับผมยังมี
ว้า มันหมานจริงๆ
โอ้ เกิดอยู่กลางกอไลเลยครับผม
มาหาปลาไหลได้เห็ดครับผม
สุดเลยเนาะ
ทางนี้นี่เป็นเปลี่ยนนี่วางใดเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
เนาะ เป็นเปลี่ยนนี่ก็มี
เฮ็ดอะไร
เด้เออขาวๆนะ
เฮ็ดแป้ง
ก็เดี๋ยวบางต้นมันเนี่ยเนี่ยมันมาก่อนบางต้นมัน ว้าเทมันเฮ็ดเอียงเฮ็ดปวกเนี่ย
โอ้
แม่นวะ
เจ็บ แม่นบ่เห็นเฮ็ดปวกบ่
เอามันคือเป็นดอกมนๆอย่างสั่น
โอ้แม่นว่ามันกินได้บ่ล่ะ
บ่แม่นบ่แม่นกินบ่ได้
ชิมมึง
เฮ็ดอิหยังไว้สู้โอ้บ่ได้ดอกแนวนี้
โอ้ยบ่แม่นดอก
อันนี้ไม่ได้บ่
มาก่อนบางต้นมันนี่
แปดที่ภูเรือนะครับผม มาหาปลาไหลได้เห็ด
เออขึ้นมา ขี่รถไก่ซื้อก็ได้เห็ดเลย
<laughs> เมื่อเอารถ
นี่เห็ดแป้ง
ขนาดไม่ได้ตั้งใจมาเด่นเนี่ยนะ ว้าย
เห็ดอย่างนะ
เด็กคือบ่เห็น
เฮ้ยเห็ดผึ่งป่ะนี่ หามึงตีขาครับ
หาม
ผึ่งขมอ่ะเนี่ย
มันขมมันขมกินบ่ได้กินบ่ได้
เห็ดผึ่งขม
<laughs> เอ้าเห็ดกอมันบ่น่ะแดงๆเนี่ย
โอ้ยบอกเรียนดอกไม้ฮะ
โอ้ยดอกไม้ <laughs> อ่าได้เวลายามแล้วครับผม ใส่มาเศร้ายามมาแรง
หลังจากปักเบ็ดไว้ครับ
<laughs> หลังจากที่ไปหาปักหมองอื่นเรา ได้เห็ดมาแทน ก็กลับมายามหมองนี้นะครับผม
เอาสิ่งบนสิ่งอะไรครับ เป็นป่าหลักไปตรงน้ำหรอ
<laughs> มันจะเหลืออะไรไหม
เสียมาทีละ
ป่ามันไงครับ มันลากเบ็ดหนี บ่ได้หยังวะทีล่ะพุ่นเด้ ระดับนี้แล้ว
โอ้ยขนาดใครยังกินเนาะ
อย่างต่ำต้องสิบตัวครับผม
ทันได้บอกว่า
หลังจากที่ ผ่านมาเครื่องหนึ่งแล้วครับผม ในที่สุด ก็ยังไม่มีอย่างเกิดขึ้นเทีย
ก็ยังไม่มีอะไรครับ
โอ้ก้อหยา ดึงชักกระเยอะ ในที่สุดครับผม
ครับผมมามาลุ้นกัน
เตรียมตัว นี่
จะหลุดอีกรอบไหม
เบ็ดจมเลย
เบ็ดปักพื้นแล้วผม กี่ตัวไหม
อย่าลืมกดไลค์และกดซับนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการดึง เอาตั้งท่าบัดนี้ รอบก่อนปล่อยมันไปนะครับผมรอบนี้
ไม่รู้ว่าเป็นยังไง รอบนี้ก็หยา
ก็หยา
เออ
เออ น้ำพัดไปก็ โว้ย
พันหยาผม
ผลประกอบการสรุปว่า
ไม่มีอะไรในกอไผ่เลย
เหมือนจะหมานแต่ช่วงเช้าครับผม
โอ้ไม่ใส่แล้วไม่ได้ไม่ได้
ฮะ สั้นก็แปลว่าได้เวลากลับครับผม
ไปอีกกองแล้วกลับบ้านครับผม
คุณก็หัวงูเหลี่ยมหาน
วัวแห้งแล้วเนี่ย
อืม เดี๋ยวพา มาแก้แค้นภูเรือใหม่นะครับมื้อหน้า มื้อนี้ปล่อยไปก่อน